สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ นิวจาก Queen of Cups by News นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำรายสัปดาห์วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไพ่ของชาวราศีสิงห์ในสัปดาห์นี้นะคะ มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง คุณได้สองไม้เท้านะคะ แปดไม้เท้า แล้วก็สิบถ้วย ไพ่บอกว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่อิ่มเอมใจนะ ทำอะไรก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จได้ง่าย ได้รับการช่วยเหลือ ติดต่อใครก็แฮปปี้นะคะ คนก็จะให้ข้อมูลให้ความช่วยเหลือ ประสานงานได้เป็นอย่างดี งานที่ส่งลื่นไหลดีค่ะ ส่งไปก็มีโอกาสได้ประสบความสำเร็จ อ้อ อีกอย่างหนึ่ง ไพ่แปดไม้เท้าบอกว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าคุณจะต้องจริงๆมันไม่ควรจะต้องรอนะว่าใครจะอนุมัติอะไรแบบไหนยังไง บางอย่างที่เราทำได้ไพ่บอกว่าทำไปได้เลยนะคะ ก่อนที่เขาจะเรียกว่าอนุญาตแต่ว่าเอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรยังไม่มาอย่างเงี้ยแต่คุณสามารถลุยก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นใจมันเปิดทุกอย่างให้หมดแล้ว เอ่อรวมถึงอะไรที่ควรจะเกิดขึ้นอะไรที่ควรจะเป็นผลสำเร็จของมันเนี่ยรวมตัวเรียกว่า เอ่อเรียกว่าบรรลุลุล่วงไปไปได้อย่างดีนะคะ เป็นสัปดาห์ที่มีอะไรดีๆเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลย จะทำอะไรก็ได้ดังใจ ทั้งสัปดาห์ รวมถึงเพื่อนร่วมงานก็ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะ สัปดาห์นี้อาจจะมีเกณฑ์การเดินทาง ไพ่เขาบอกว่าอย่างนี้ มีคนที่จะเดินทางไปหาครอบครัว หรือว่ามีการพบปะสังสรรค์หรือรวมตัว คนเก่าคนแก่คนที่เคยอยากจะรู้จักคนที่ไม่ได้พบมานานอะไรอย่างเงี้ย สัปดาห์นี้ก็จะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ บางคนวางแผนไปต่างประเทศออกต่างจังหวัดก็มีโอกาสในสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนเรื่องกะส่วนเรื่องมาดูเรื่องความ เอ่อเรื่องการเงินกัน การเงินก็สวยงามเหลือเกินเนี่ยเห็นไหมไพ่ขึ้นมาตั้งเก้าเหรียญแล้วก็เอ่อเด็กเหรียญ สัปดาห์นี้มีโอกาสดีๆในเรื่องการเงินค่อนข้างเยอะนะคะ ใครจะทำธุรกิจขายของออนไลน์ หรือว่าเกี่ยวกับความสวยความงาม หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะ เป็นสัปดาห์ที่ทำกำไร หรืออย่างน้อยๆก็จะไม่เข้าเนื้อโดยเด็ดขาดมีกำไรเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ อะไรที่ลงทุนไว้จะจะได้เห็นดอกออก จะบอกว่าเห็นดอกได้ดอกออกผลเลยไหมก็ต้องรอนิดนึง แต่ว่ามันจะมีเงินก้อนหนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะได้แหละ ก็จะมีโอกาสได้ จะยื่นเรื่องกู้อะไรก็ผ่านทั้งหมดเลยนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ work มากๆเลย เอิ่มจะค้าขายที่ดินติดต่อ ซื้อบ้านซื้อรถสัปดาห์นี้มีโอกาสที่จะได้ทำแบบนั้นค่ะ เป็นสัปดาห์ทอง รวมไปถึงเรื่องความรักด้วย ความรักของชาวราศีสิงห์นะคะ ถ้าคุณที่มีคู่อยู่แล้วไพ่บอกว่ามีโอกาสที่จะเอาเรื่องเดิมๆมาคุยกัน ให้ระวังนิดนึงระวังเรื่องเอาเรื่องเก่าๆฟื้นฝอยหาตะเข็บมาทะเลาะกัน แต่ว่าเราเห็นถึงการที่มี plan อะไรบางอย่างที่ว่าจะทำแต่ยังไม่ได้ทำสัปดาห์นี้คู่รักจะเอากลับมาคุยกันนะคะ อย่างเช่นว่าอยากจะออกรถด้วยกัน หรือว่าอยากจะเดินทางไปไหนด้วยกัน อะไรที่เคยคิดเอาไว้ แต่ไม่ประสบความสำเร็จ สัปดาห์นี้เอากลับมาปัดฝุ่นทำได้นะคะ รวมไปถึงการที่วางแผนมีลูกมีบุตรนะคะไพ่เด็กขึ้นมามีโอกาสที่จะสมหวังนะคะ ส่วนคนที่มีส่วนคนที่เป็นคนโสด ไพ่บอกว่าจะมีโอกาสได้เจอคนเดิมๆเก่าๆในชีวิต อาจจะเป็นแฟนเก่า คนรักเก่าเพื่อนเก่า คนที่เคยถูกอกถูกใจคุยกันอยู่ประมาณหนึ่งกลับเข้ามาในชีวิตนะคะ มีโอกาสได้คุยสานสัมพันธ์ หรือว่าเคลียร์ใจอะไรบางอย่างในตอนนี้ จะถามว่าจะเป็นการเริ่มต้นความรักอีกครั้งไหมไพ่บอกว่ายังไม่แน่ใจนะคะ เพราะต่างฝ่ายต่างมีอีโก้บางสิ่งบางอย่างอยู่ แต่ว่าถ้ามีอะไรไม่เข้าใจหรือว่าค้างคาใจก่อนเลิกราหรือก่อนห่างหายกันไปเนี่ยนะคะ ก็จะมีโอกาสได้กลับมาเคลียร์มาคุย แล้วก็จะหาทางออกลงเอยด้วยดีค่ะอ่ะ เป็นยังไงแม่นหรือเปล่าตรงบ้างไหมเขียนมาบอกกันได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ